สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงนะคะ เริ่มต้นวันนี้เตยขอพาคุณผู้ชมเนี่ยไปแสดงความยินดีกับสาวเบสรักวนีค่ะ ที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูพร้อมกับคุณพ่อสมรักคำสิงค่ะ ที่ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบความดีด้วยเลยค่ะ
ก็เป็นรางวัลเพชรรัตนชาติเขาน่าจะเห็นจากข่าวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยให้พ่อแม่ค่อนข้างแบบเปย์พ่อแม่ระดับหนึ่งในช่อง YouTube อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะก็แสดงว่าแบบทุกคนดู YouTube ช่องเราเนาะเขาเลยให้รางวัลนี้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือกดดันด้วยเพราะว่าเราต้องเป็นแบบอย่างให้น้องๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเวลาน้องๆดูหนูในช่องหรือว่าดูใน Instagram อะไรต่างๆคือเขาก็จะแบบอยากเป็นเหมือนพี่เบสเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้องเป็นต้นแบบให้น้องๆอ่ะมันก็จะมีความกดดันนิดนึง
เธอคนนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นสายเปย์ตัวจริง และเร็วๆนี้ค่ะกำลังจะมีผลงานละครคู่กับแฟนในชีวิตจริงของเธอด้วยกับทางช่องวัน31 รอติดตามกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะสำหรับเน๋ง ศรันย์ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกก็ต้องมาประกบคู่กับนางเอกตัวแม่อย่างบีน้ำทิพย์เขาบอกเลยว่าทั้งเครียดแล้วก็กดดันมากๆเลยค่ะ
มันค่อนข้างเครียดมากนะกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเราพยายามทำการบ้านให้เยอะว่าเฮ้ย มันจะยังไงดีวะโอ้ยตอนแรกเก่งไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยเมื่อเราเจอคนที่เขาเก่งมากๆเก่งกว่าเราอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรากลัวเป็นตัวถ่วงมากกว่าซึ่งความรู้สึกนี้มันคนอื่นก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ คือทุกคนพูดได้หมดแต่ว่าพอเอาความเป็นจริงอ่ะมันจะเหลืออยู่นิดนึงแต่ว่าเราก็ค่อยๆละลายมันเข้าไปจน เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกัน
แค่เห็นตัวอย่างก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าเคมีเข้ากันมากๆ รอติดตามในละครรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยงเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนในละครวานวาสนาบอกเลยว่าต้องติดตามกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชายพาดรู้แล้วว่าโชคคือน้องชายฝาแฝดที่หายไป แบบนี้ชายพาดจะทำยังไงต่อไป วันนี้นิวธิติภูมิเขาจะมาแง้มให้ฟังกันก่อนค่ะ
คือพ่อเราจะรู้แล้ว ซึ่งเราตัวเราเองเนี่ยชายผ้าเขาจะแบบไม่พอใจที่จะแบบ ถ้าเกิดทอยมาเป็นน้องเราเนี่ยแปลว่าเด็ดพ่อจะต้องแบ่งสมบัติไปให้มันอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราโตมาเป็นลูกคนเดียวแล้วแบบทั้งวันทั้งปีทั้งชาติเนี่ยเด็ดพ่อตามหาแต่ทอยอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดอยู่ๆทอยกลับมาเนี่ยโหเขาต้องรักแต่ทอยแน่เลยใจเรารู้สึกว่าเขาตายไปแล้ว แต่พอในวันที่เรารู้ว่าเฮ้ยเขายังไม่ตายก็กลับมาคือเรารู้สึกว่าคนนี้มันตายไปแล้วฉะนั้น มันต้องตาย
หรือว่าชายพาดจะไปฆ่าโชคทั้งที่รู้ว่าเป็นน้องชายฝาแฝดแท้ๆจะทำลงหรือเปล่าอันนี้รอติดตามพร้อมกันนะคะในละครวานวาสนาคืนนี้ 20:20 น.บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดส่วนวันนี้ใบเตยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ